ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
พิชชานันท์ค่ะ
คุณพิชนันนะคะ
ค่ะ
คุณพิชนันชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
อีอีค่ะ
อีอีเหรอคะโอ้ยชื่อน่ารักจังเลย
ค่ะอี
แปลว่าอะไรคะ น่ารักจังเลย
ค่ะ
ค่ะ คุณพิชนันปัจจุบันเอ่อเอ่อศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานแล้วค่ะ
นะคะ
ทำงานค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็น sales co อะค่ะ ที่บริษัท
ค่ะ
ที ดี เค ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นบริษัทญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สาม ค่ะ
เอ็น สาม นะคะค่ะ
ค่ะ
อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้คุณอีอีอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะคะ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยตอนอีอีเรียนอยู่มหาลัยค่ะ อีเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นวิชาภาษาต่างประเทศ คือว่าอย่างอย่างเอกที่อีเรียนเนี่ยเขาจะบังคับให้เลือกวิชาภาษาต่างประเทศหนึ่งวิชาก็เลือกเรียนภาษาญี่ปุ่น เรียนไปได้สักประมาณนิดนึง แล้วเราก็จบมาเราก็ไม่ได้ใช้ค่ะ
ค่ะ
เริ่มรู้สึกเสียดาย รู้สึกว่าเฮ้ยเราเรียนมาแล้วเราน่าจะต่อยอดให้มันได้ ได้ในส่วนที่เราสมควรจะทำได้ พอดีว่าเพื่อนนะคะมาเรียน เอ็น สอง กับอาจารย์แบงค์ แล้วเพื่อนก็แนะนำว่าเนี่ยอาจารย์แบงค์สอนดีมาก อยากให้มาลองเรียนดูเผื่อจะแบบเอ้ยช่วยให้เราสอบ เอ็น สาม ได้เร็วขึ้น
ค่ะ แล้วเมื่อได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
อืมตอนตอนคอร์สแรกๆที่มาเรียนนะคะวันแรกๆเลยเนี่ยคือเหมือนกับแบบเราห่างจากภาษาญี่ปุ่นไปนานแล้วก็แบบแทบจะอ่านไม่ได้แทบจะจับอะไรไม่ได้เลยแต่พอเรียนกับอาจารย์ไปประมาณสักวีคสองวีคอะค่ะรู้สึกได้เลยว่าเราอ่านได้เร็วขึ้นเราจำคันจิได้เยอะขึ้นเพราะเหมือนกับว่าอาจารย์เองเนี่ยเขาก็แบบมีการบ้านคือพยายามจะแบบบังคับเราไปในตัวว่าแบบต้องจำนะต้องทำนะเราจะได้แบบว่าเร็วขึ้นอันนี้ก็คือรู้สึกเลยว่าเรียนไปได้สักสองสองสามครั้งแรกๆก็แบบเออเราอ่านได้เยอะขึ้นความรู้เก่าๆเราแบบกลับมาเร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณอีอี
บรรยากาศในห้องเรียนนะคะสนุกค่ะก็อาจารย์น่ารักอาจารย์สอนสนุกรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าบีบคั้นเรามากเกินไปอาจารย์ก็จะมีแบบเรื่องขำๆมาเล่าให้ฟังระหว่างเรียนตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกไม่ง่วงเลยไม่เคยง่วงเลยตั้งแต่เรียนกับอาจารย์แบงค์มาไม่เคยรู้สึกง่วงเลย
ไม่มีโอกาสง่วง
ไม่ง่วงเลยอะเหมือนไม่เหมือนกับตอนเรียนมหาลัยตอนมหาลัยเราแบบว่าเอ้ยเราก็ตั้งใจจดจดจดแบบว่าเอ้ยเราง่วงแต่ตั้งแต่เรียนกับอาจารย์แบงค์เนี่ยคือเรื่อยๆตื่นตลอดไม่เคยง่วงเพราะง่วงไม่ได้แต่ง่วงเราตามอาจารย์ไม่ทัน
ค่ะ คุณอี้มีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์นะคะที่ทำให้อี้รู้สึกว่าจากคนที่ไม่ได้แตะภาษาญี่ปุ่นมาสามปีตั้งแต่เรียนจบ
อืมอืมค่ะ
จนวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราคล่องกับมันมากขึ้นเราเข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราใช้อะไรหลายๆอย่างกับภาษาญี่ปุ่นได้มากขึ้นกว่าแต่เดิมที่เราไม่รู้อะไรเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณอี้ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ